ไปแล้วไป
แอร์ตาย
ปิดหน้าต่างไว้ไม่ปิด
กองหมดกองสองตัวสามตัวได้
อ้ำรู้ตาย
กอง
ตัวนั้นไม่รู้ตาย
แอร์ตายแอร์ตาย
นอกเอ็น
เฮ้ยเห็นละ ไอคิวตาย
Op 4 last stop standing.
สวยดี
เฮ้ยแอนนาเข้าแอนนาเข้าแอนนาตายเดี๋ยวตัวดับเดี๋ยวตัวดับ
นี้ ที่เดิมครับที่เดิมกับที่มนะที่มนะตายอ่ะที่เดียวกันเลยครับ มีอีกตัว
เฮ้ยมันมานี่มันมานี่
หมอขวามือมีนะครับ
อุ้ยพี่ไฟ
ตัวท้ายอยู่
ที่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่นี่
ประตู
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสอง ชั้นสาม
Op 4 last op. Is no longer in your possession. One friendly operator remaining. Op 4 last operator standing.
บอกว่า ถ้าเกิดเราเนี่ยกูคอเคสด้านขวาใช่ไหม คือกูต้องแบบว่าคือเส้นมันอยู่ด้านซ้ายใช่ป่าวะ คือมันกลับกัน ตัดกลับ
One operator remaining.
Defuser ดับในซ้ายพี่ต้องกลับไปช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนด่วนพี่ข้างหน้าเลยหน้าสุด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 
หน้าชิว เออ
อุ้ย
เข็มทิศมันจะมีชื่อห้อง โอเครู้แล้ว
เดี๋ยวมาตาย น้ำตาย ทะเลตาย
One op 4 remaining.
ตาย
One op 4 remaining.
แถบกูเคยจะโดนอยู่แล้ว
ไปออฟฟิศ
ไปเบียนตายอุ้ย
รู้เลยอ่ะ เออนู่นน่ะ
ตาย
Op 4 eliminated.
โอ้โหโคตรหิวเลย
ไอ้เหี้ยยิงอย่างไกล
โอ้ยแป๊บนึง
Op 4 has located a bomb. One op 4 remaining.
โอ้โหเนี่ยเป็ดที่บอกเพื่อนโดนได้แต่นัดแรก
โลกของการ
เอาโอ้เอาโซเฟียวิ่งทางยาวเพื่อน
ตายแล้วโซเฟียตายแล้ว โอ้โหเนี่ย
Operator remaining. Op 4, last operator standing.
โยนมะเนี่ยเฮ้ยไม่โยนนะไม่โยนนะ
โยนแล้วเพื่อน
หลัง หลังไม่มี
อยู่ห้องขวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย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 
Op 4 eliminated.
แล้วเป็ดคนเราอยู่
15 seconds.
ดันไปคนละเอ้ยทางยาวแล้วริว
One Op 4 remaining. Time expires in 10 seconds.
สุดท้าย
สวย
Friendlies victorious. Hostiles eliminated. One Op 4 remaining. Op 4 eliminated. Mission successful.
มาตีละ
Op 4 eliminated.
ล้างถึงหน้าเลยป่ะ
มันเข้าซิก้ามาแล้วมันเข้าซิก้ามา
One Op 4 remaining.
ตัวอีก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 ตัว
By the bridge, by
มันไอมีพิก้าอยู่
top bridge.
ยิงบันไดแดงดักไว้เลยบันไดแดงครับบันไดแดง rest there ดักไว้เลย ช่างเถอะ ที่ลง เพื่อนดักอยู่ ช่างเถอะห้าดีห้าดี
15 seconds left.
เฮ้ย พุชว่ะพุชว่ะ
Time expires in 10 seconds. Op 4 eliminated. Mission successful.
เดี๋ยวเร็วระวังนะบนยิง
เฮ้ยเราพี่ของ
ตาย
สวย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโซเฟีย ทางประตูหน้าเลย
Op 4, last operator standing.
มาด้านนอกไป
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Magnet deployed. Ready for grenade.
เอาตัวหายเลยเหรอ
Op 4 last operator standing.
You're right, you're right. Your left,
บันไดพี่บันไดบันได
Protection, yeah.
สวย
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
โอ้โห ขอนอกหน้าต่าง
Op 4 eliminated.
Yeah, I see, bro. I see. I only have this camera.
Friendly last operator standing.
อยู่ด้านลึกพี่โลโลครับพี่เต๋า
One is outside, one more ace is behind. He's droning for you. He's coming, pushing, pushing. On your left, on your left.
Op 4 last operator standing. The bomb defuser has been successfully deployed. Defuser located. Disable it.
Good job. Good job. Well done.
Reloading! One Op 4 remaining.
โห
Op 4 eliminated.
ไอ้นิกมึงดู
Op 4 last operator standing. You drop the defuser. Down to one friendly. Op 4 eliminated.
อย่าดูโดนบ้างอย่าดูโดนบ้างไปเข้าเลย
โคตรดื้อโคตรดื้อโดนใครเล่น
แรงใจเลย
เออ ตัวนั้นเออ ถือว่าหายกันแล้วกัน
โอเคอ๋ออยู่นี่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 
ไม่รู้เหมือนกัน
4 remaining.
น่าจะโดน nerf แหละเฮ้ย โอ้โหสวย
Op 4 neutralized. Mission successful.
บอลเดี๋ยวผมดูให้ตรงเนี้ย
ว่าทางไหนเพื่อนบอกหน่อย
บอลเล่นอ้าว
อะไรตาย
อ้าว
4 remaining.
เป็ดได้ค่าใช่ไหม
Your location has been compromised. Op 4 eliminated.
เฮ้ยหลอก
บัณฑิตอยู่บันไดแดง
บัณฑิตอยู่ตรง
บัณฑิต site A บัณฑิต site A
ครับ site A อยู่ซ้ายสุดเลยครับ
เยเกอร์อยู่หลังโต๊ะทำงาน low มากแอบ
พี่เข้าได้นะเข้าได้
เยเกอร์แตก บัณฑิต site A เตือนแล้วนะ
เฮ้ยบัณฑิตโยกแล้วไปทางเชื่อมครับพี่
ตัวท้าย smoke site B smoke site B ตัวท้าย
อ้าว
หนีไปไหนไม่รู้ระวังโอ้โหจบ
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
โคตรเยอะ
ไอ้เพิ่ม
ระวังโดนยิงเท้านะ
ไอ้เหี้ยมันโยนใส่กำแพงแล้วกูโดนเฉยเลยขวาให้
ไม่ออก
Is no longer in possession. Down to one friendly. Located a bomb.
ไอ้นั่นอะไอ้เชื่อว่าไอ้ มิลาดไอ้มิลาดที่อะไรไอ้ตัวกระจกเนี่ยนะ
เอาวะล่า
มิล่าเออมันโยนระเบิด
มันเงียบกว่านี้ให้ดำตั้งสมาธิ
แม่งโคตรจังไร Return to your doom. Pick up diffuser.
The defuser is now secured.
มันคือเหี้ยมาเลยเว้ยอ่ะมันโยนระเบิดใส่กำแพง แล้วมันโดนกู
ไม่ได้ว่ะ
One op 4 remaining.
หมดแล้วเพื่อน